ออกยังไงก่อน สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนพบกับพี่นัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ ปีนี้ช่องนัทปิ่นโตก็ยังมีเกมสยองสยองมาเล่นให้ดูเหมือนเดิมแหละครับ แต่เพิ่มเติมคือความหล่อเหลาของพี่ที่จะมากขึ้นในปีนี้ พี่จะไปฟิตหุ่น ให้มีกล้ามเนื้อมากขึ้น ให้ดูเป็นโอปป้าที่เป็นคุณลุงที่สุขภาพดีมากขึ้นในปีนี้นั่นเอง วันนี้เกมที่จะเล่นให้ดูนะครับ มีชื่อว่า 9 Childs Street นะครับ ถนน Child หมายเลข 9 ถนนแห่งนี้มีเรื่องครับ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไง ให้ผมสันนิษฐานนะ ถ้าผมดูจากตอนนี้นะ นี่คือหน้าเมนูเขานะ อันแรกที่ต้องสังเกตเลยคือเราอยู่ในบ้านนะครับ มีเก้าอี้ด้านขวา มีกล้องส่องทางไกล วางอยู่ตรงหน้าต่าง แล้วฝั่งตรงข้ามหน้าต่างเราเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งอนุมานได้ว่ามีการแอบถ้ำมองแอบ stalker อะไรบางอย่างกันบนถนนเส้นนี้ แต่เรื่องราวในเกมจะเป็นยังไง เรามาติดตามกันได้ในคลิปนี้แหละครับ ย้ำว่านี่คือเกมในเวอร์ชัน demo นะครับ เป็นตัวทดลองให้เล่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ก่อนว่าเกมน่าสนใจไหม ถ้าน่าสนใจตัวเต็มมาจะเล่นให้ดู แต่ถ้าไม่น่าสนใจก็ รับชะตากรรมไปพร้อมๆกันกับคลิปนี้ครับ อามิน ตัวละครหลักของเรื่องนี้ อามินนี่มาจาก Attack on Titan หรือเปล่า อามินตัวละครหลักของเรื่องเรานะครับ เป็นเด็กที่ขี้สงสัยมากๆ เขาจะ 9 ขวบเร็วๆนี้ เขากำลังจะ 9 ขวบนะครับ หลังจากวันเกิดของเขาผ่านไป เขาก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติอยู่ในบ้านร้างฝั่งตรงข้ามบ้านเขา แล้วมีอยู่คืนนึงเขาเห็นแสงแปลกๆ จากหน้าต่างนั่น เขาได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปเช็คในบ้านหลังนั้นดูนะครับ ก็คือเรารับบทเป็นเด็กขี้สงสัยมากๆนะครับ อายุ 9 ขวบเท่านั้นเอง แล้วตรงข้ามบ้านมันมีบ้านร้างอยู่ แล้วมันมีวันหนึ่งเสือกไปเห็นแบบบ้านนั้นมีไฟติดก็เลยด้วยความขี้สงสัยไปดูครับ ได้เลยฮะ เด็กน้อยกับบ้านร้างนะครับ บนถนนหมายเลข 9 นะครับ โอ้ my god ภาพเรียวมากเลยอ่ะ มีความเบลอด้วยระยะไกล เดี๋ยวก่อน นี่กูกำลังจะไปบ้าน อ๋อ นี่คือบ้านร้าง แปลว่าเราเดินมาจากบ้านเรา ตรงที่มีแสงนั่นกลับบ้านเถอะไป อย่าเริ่มเลยดีกว่า นี่ครับเราข้ามถนนมาบ้านเราน่าจะอยู่แถวๆโอ้โหมึงมืดมากเลยนะ เฮ้ยแต่ผมชอบภาพนะครับ คือมันมีความแบบ ดูสมจริงมากๆ แล้วก็มุมมองไม่กว้างเท่าไหร่ครับว่าไม่กว้างคือระยะไกลสายตาประมาณเมตร2 เมตรก็คือเบลอหมดเลยนะครับ ก็เราเป็นเด็กน้อยอะเนาะ แต่เราจะเข้าบ้านนี้ยังไงครับ บ้านมันโดนตอกเอาไว้อะดิ ถังขยะ ปีนไหม เสียงแมงวัน เอ๊ะนี่ไง ไม่ต้องก้มนะครับ เกมนี้ไม่มีปุ่มก้มนะครับ ไม่มีคลานด้วยคือเราตัวเล็กอยู่แล้ว เราลอดรูเข้ามาได้เลยครับ เด็ก9 ขวบกูถามจริงพ่อแม่มึงไปไหนก่อน ดูต้นหญ้าพวกนี้ดิคุณ มันเหมือนจริงมากเลยครับ โอ้ my god ใครเปิดไฟบนบ้านวะ โอ้โห มึงใจกล้ามากเลยนะเนี่ย ดูสภาพเนี่ย คือต่อให้กูเป็นผู้ใหญ่กูก็ไม่เข้า ดูจากข้างนอกก่อนครับ กด F เปิดไฟฉาย ปิดไฟฉายได้ เดินส่องก่อนได้ไหม ยังไม่อยากเข้าไปข้างใน อยากรู้ว่ารอบบ้านเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย หลังบ้านเป็นไง ดูทางหนีที่ไล่กัน เนี่ยบ้านใหญ่ไปด้วย โอ้ชิงช้า เดี๋ยวก่อนหลังบ้านมึงใหญ่ไปปะเนี่ย คือเป็นรั้วแล้วนะครับ อาณาเขตบ้านค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ตัวบ้านเองก็กว้างมากๆด้วย เฮ้ เดี๋ยว ชิงช้าที่กูเดินมาเมื่อกี้ ทำไมไฟกระพริบวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ใครโยกอะ หาจิก โอ้ย เอาเรื่องนะ เข้าจากหลังบ้านได้ครับ คือที่เห็นว่าเป็นแบบกระพริบกระพริบนี่คือสายตาเรากระพริบนะครับ กระพริบตานะครับ หรือเปล่าวะ หรือไฟฉายกูกระพริบวะเนี่ย เชี่ยละ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มึงเก็บอะไรมาในตู้เย็นเนี่ย ไปหาห้องข้างบนที่มีไฟเปิดครับ จากสภาพบ้านก็คือแบบ แตกร้าวไปหมดแล้วนะ กด ESC เพื่อดู Objective ได้นะครับ นี่ไงเขาให้เปิดไฟไปดูห้องชั้น2ประมาณนั้น แต่ด้วยความที่เราเป็นคนขี้เสือกมากๆ เราก็ มีหลายอย่างที่อยากจะรู้ในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่แค่ชั้น2 แต่คือ เจ้าของไปไหนครับ เฮียคือชอบว่ะ ชอบภาพว่ะมันโคตรน่ากลัวเลย โอ้โหแล้วเปิดได้ทุกอย่างครับ โอ้ my god ห้องอาหารนั่น shading แสงเงา มันแง้มได้แค่นี้ มันฝืดเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ my god ห้องที่มีแสงอยู่ข้างบนนั่นครับ มีลูกบอลกลิ้งลงมา ไอ้เหี้ย จากเชลยาบินส์ บ้านเลขที่ 88 สวัสดีแจ็ค ฉันน่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนายเลยนะ ผมชอบผลงานของคุณมาก อยากจะได้ตุ๊กตาตัวพิเศษจริงๆเลยอ่ะ ได้โปรดตอบฉันด้วยนะ ผลงานเหรอครับ บ้านนี้ทำตุ๊กตาเหรอครับ โอ้โห แต่แบบ ลูกบอลที่กลิ้งลงมานี่ เสียงเพลงข้างบนนั่น มีคนส่งจดหมายมาจากที่ไหนไม่รู้อะผมไม่รู้จักที่นั่นนะแต่ส่งมาที่ลอนดอนครับ น่าจะต่างประเทศนะ ส่งมาบอกว่าชอบผลงานของคุณมาก ติดตามผลงานคุณมานานแล้วครับ อยากได้ตุ๊กตา exclusive สักตัวหนึ่ง กรุณาตอบด้วยนะ ได้โปรด เช็คให้ทั่ว เปิดประตูไม่ได้ด้วยนะ แม่งเอ้ย ก่อนจะขึ้นข้างบนน่ะ โอ้โห ซ็อกส์ เย็ดเค้ก ใครเปิดทีวีวะ หายแล้ว เห็นทีวีแล้วกูนึกถึงเกมอีป้าข้างบ้านเลยอะ โอ้โห รูปภาพในบ้าน บันไดอยู่นั่น โอ้เดี๋ยวอันนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางนี้ไม่ได้นะ ก็ เดินกันพอละคิดว่า ขึ้นกันเถอะไป อยากรู้แล้วครับว่าไอ้ห้องที่มีแสงเนี่ย มีอะไรข้างบนครับ กูจะเป็นเด็กน้อยขี้เสือกให้ก็ได้วะ ทำไมบ้านร้างนั่นถึงมีแสงข้างบนนะร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นใครอยู่เลย อยากรู้จัง โอ้สว่างโล่เลยฮะ โอ้โห เชื้อเชิญสุดๆ แต่ว่าเลี้ยวก่อน เฮ้ย ชุดอุปกรณ์แล่เนื้อเถื่อหนังนี่มันอะไรวะเนี่ย เลื่อยค้อนกรรไกรมีด ถ้าเป็นบ้านของช่างทำตุ๊กตาก็มีของพวกนี้ก็ไม่แปลกนะครับ แต่ว่า ชุดใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ห้องเก็บอุปกรณ์ เราต้องรู้ background ให้ได้มากที่สุดจากของต่างๆที่อยู่ในบ้านนี่แหละฮะ แป๊บนะ ห้องซักผ้านะครับ laundry ล็อกอะ สี เอ๊ะ เหม็นโอ้เฮียมึงเอาหัวกะโหลกมาในบ้านเหรอเนี่ย แล้วมีกระดาษโน้ตแปะอยู่บนรูปเด็กนั่นครับ คือ กระดาษฉบับแรกเขียนในปี 2014 นะครับ อันนี้เป็นปี 2015 I always knew that children attract me ฉันรู้มานานแล้วว่าเด็กๆเนี่ยดึงดูดฉัน พวกเขาเนี่ยมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวพวกเขา แล้วก็อยู่ในบ้านฉันด้วย แล้วก็ในตัวฉันด้วย ซึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้ มักจะหายไปเสมอๆ นั่นคือเขียนวันที่ 6 นะครับ 6 เดือน 1 ถัดมาอีก 2 วัน now in my house ตอนนี้ในบ้านของฉัน แล้วก็จุดๆๆคืออ่านไม่ออก เดี๋ยวนะ มึงทำอะไรกับเด็ก เด็กหลายคนด้วย ทำตุ๊กตา แต่เหมือนจะมีเรื่องของเด็ก เด็กน้อยเนี่ยแหละ มึงเอาเด็กมาทำตุ๊กตาเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใช่ไหมเนี่ย ซ่อน มีคำว่าซ่อนอยู่ในตู้นั่น แต่นั่น ไอ้เหี้ยนั่นเงา เดี๋ยวก่อน นี่หนังหน้าเด็กวะเนี่ย นี่คือข้อความถึงใครก็ตามที่คิดว่าฉันเป็นบ้า คุณอาจจะคิดถูกแล้ว เพราะฉันเป็นบ้าจริงๆ My God ไอ้เหี้ยขนลุกไปหมดแล้ว เหี้ยตุ๊กตาเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว อย่าออกมานะมึง เสียงเหี้ยอะไรครับเนี่ย ยังอยู่ไหมมึงอะ ไปเข้าห้องมีแสงกันเถอะ แย่แล้วครับ เท่า ปิดทำไมอะ I was waiting for you ฉันรอเธอมานานแล้ว This is for you อามิน ให้ออกจากบ้านครับ ออกยังไงเงาดำอยู่นั่น ออกยังไงก่อน วิ่ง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  ไอ้เหี้ย ลงทางไหนวะ เสียงอะไรมันออกจากตู้มาแล้วปะเนี่ย โอ้ my god กูเข้ามาทางนี้อะกูจำได้ ตู้เย็น ประตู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  เหี้ยแล้วออกทางไหนวะ ไม่ใช่แน่ๆ โอ้ตายแล้ว มีเสียงเด็กด้วย ตามหาเสียงร้องไห้ นี่ไงประตูไอ้เหี้ยโดนตอกไปแล้ว ห้องนี้เหรอ ข้างบนเหรอ อามินไม่ได้ออกอะลูก ไม่ใช่ว่าร้องอยู่ทั่วบ้านเลยเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยห้องเด็กแน่ๆเลย กุญแจ กุญแจอยู่บนทีวี ไอ้เหี้ยแล้วทีวีอยู่ข้างล่าง ไอ้เด็กเหี้ยมาแล้วกูตายแล้วกูตายแน่เลย นั่นน่ะทีวีนั่นน่ะกุญแจ หยิบไม่ถึงอะดิ สตีฟคือเพื่อนใหม่อายุ9 ขวบของฉัน ฉันเลยสร้างชิงช้าขึ้นมาให้เขา จะหยิบยังไงให้ถึงเนี่ย Objective ตอนนี้คือเก้าอี้ครับ เฮ้ยเก้าอี้อยู่ไหนวะ โอ้ยบรรยากาศเสียงนี่ว้องว้องนี่มันอะไรวะเนี่ย I need a chair นี่ไง กลับทางเดิมดีกว่าเราจำทางเดิมได้อะ เอา เฮ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจ เอา ฉันจะตายแล้วเร็วๆนี้มันไม่ได้ทำให้ฉันเศร้าเลยด้วยซ้ำฉันอยากจะทำงานสุดท้ายให้เสร็จฉันจะเชื่อมต่อเด็กๆเข้าด้วยกันพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มาขวางประตูทำไมเนี่ย เลือด โอ้ my god What the fuck เลือดไปไหนอะ โอ้ย เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย ตายแล้ว ฮะห้องใต้ดิน ชิบหายแล้ว เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครบ่นอะไรพึมพำพึมพำวะ เอาละไอ้เหี้ยมันต้องไปจบที่แท่น มีใครพยายามจะเคาะโลงเหรอครับ อะไรอ่ะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว ฉันฝันถึงบ้านแปลกๆหลังนั้นอีกแล้ว แต่อีกไม่นาน อามินจะได้เข้าบ้านหลังนั้นจริงๆแน่ ฝันนะเมื่อกี้ เชี่ย แค่ฝันนะ โอ้ยตายแล้วโหอันดับแรกที่ต้องชมเลยนะครับ คือภาพสวยมากครับ หลอนมากเลยครับ บรรยากาศแสงเงา sound effect คือแบบโหยอดเยี่ยมเลยอะแล้วก็เป็นการเหมือนแบบปูเกมให้เราสนใจใคร่รู้มากว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นฮะ ถ้าตัวเกมเต็มๆมาแล้วก็เจอกันแน่ครับ เล่นแน่ๆ น่ากลัวโคตร เฮ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจ หลอนเลยนะฮะ โอ้ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามคลิปนี้มานะครับ ยังไงคิดเห็นยังไง บอกกันหน่อย คอมเมนต์กันหน่อยว่าเกมนี้ทำให้คุณหวาดกลัวได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับกำลังมุ่งสู่1 ล้าน sub ด้วยความเชื่องช้าอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะฮะ ถ้าเป็น rate นี้แล้วก็เดือน 10 น่าจะ1 ล้าน sub อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากให้มันช้าขนาดนั้นแล้วก็ไปบอกพ่อแม่พี่น้องมากด sub พี่นัทบ้างมาดูกันบ้างสำหรับคนที่ชอบเกมผีนะครับจะไปบังคับฝืนใจใคร เอาคนที่รสนิยมเดียวกันชอบเกมหลอนๆเหมือนกัน ก็ให้มาติดตามกันได้นะครับ รับรองว่ามีอะไรหลอนๆให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โดยเฉพาะหน้าพี่นะครับ หล่อหลอนๆนั่นเองนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับเฮ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจ